มีทำเลทองอยู่ในมือจะลงทุนอย่างไรไม่ให้เจ็บตัว มีทำเลทองอยู่ในมือจะลงทุนอย่างไรไม่ให้เจ็บตัว รู้หรือไม่ว่าจากสถิติที่ผ่านมาการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นั้นเป็นการลงทุนประเภทหนึ่งที่ให้ผลตอบแทนที่ดีอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีและต่อให้เจอวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้น ไม่นานราคาอสังหาริมทรัพย์ก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เหมือนเดิม ซึ่งเคล็ดลับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นั้น มีอยู่ง่ายๆสามข้อเท่านั้นเองนั่นก็คือทำเล ทำเลและทำเล ดูเหมือนจะเป็นเรื่องล้อเล่นแต่มันคือเรื่องจริงและเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในการลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ทีเดียว เพราะพื้นที่ที่มีทำเลดีนั้นมีอยู่อย่างจำกัด ซึ่งก็ไม่แปลกเลยที่เราจะเห็นที่ดินตามจุดสำคัญต่างๆปรับตัวขึ้นเรื่อยๆเอาชนะเงินเฟ้อได้เวลาเจอวิกฤตเศรษฐกิจจะสังเกตได้ว่าราคาที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ก็ไม่ปรับตัวลงมาก แถมระยะยาวๆแล้วยังทำผลตอบแทนได้ดีอีกด้วย ดังนั้นใครหลายคนที่มีทำเลทองอยู่ในมือแล้วละก็อยากลงทุนแบบไม่มีเจ๊งขอแนะนำให้ลองคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ด้วย รับรองว่าได้ประโยชน์แน่ๆ ต่อให้หาทำเลได้ดีแล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะลงทุนอะไรก็ได้ต้องพิจารณาถึงกลุ่มเป้าหมายด้วย เช่นคนแถวนั้นชอบบ้านเช่าถ้าเราเอาที่ดินไปสร้างคอนโดที่ดูแล้วเหมือนจะได้คนมาซื้อเยอะ เพราะจำนวนห้องที่มากมายแต่ถ้าไม่มีคนสนใจก็ขายไม่ออกเหมือนกัน ดอกเบี้ยเป็นต้นทุน อย่าลืมว่าถ้าเราเห็นทำเลทองบางครั้งก็มีการกู้เงินมาเพื่อลงทุนซื้อที่ดิน ดังนั้นดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายให้กับธนาคารก็ถือเป็นต้นทุนเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่าบางคนนำที่ดินหรือคอนโดที่ซื้อมาไปปล่อยเช่าก็อย่าลืมบวกต้นทุนตรงนี้เข้าไปด้วย อย่าลืมเรื่องรีไฟแนนซ์ เมื่อเรามีการผ่อนชำระกับธนาคารครบ สาม ปีเรามักจะต้องจ่ายดอกเบี้ยในอัตราที่สูงขึ้นในปีถัดไป ดังนั้นเราควรมองหาข้อเสนอของธนาคารอื่นๆดูเพื่อที่จะทำการรีไฟแนนซ์ซึ่งจะทำให้เราจ่ายดอกเบี้ยได้ถูกลง เพราะเหมือนเป็นการเริ่มผ่อนใหม่กับธนาคารแห่งใหม่ นั่นก็หมายถึงต้นทุนของเราที่ลดลงด้วยนั่นเอง แถมยังมีกระแสเงินสดเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยจากการที่เราจ่ายคืนเงินกู้ต่อเดือนลดลง แต่เราก็ยังได้เงินจากผู้เช่าเท่าเดิม แต่ทั้งนี้ก็ต้องตรวจสอบค่าใช้จ่ายในการรีไฟแนนซ์ด้วยว่าคุ้มค่าพอหรือไม่ กระแสเงินสดสำคัญมาก บางคนพอเริ่มได้ค่าเช่ามาเริ่มมีกระแสเงินสดเข้ามาก็เริ่มที่จะใช้จ่ายสุรุ่ยอสุร่าย ซึ่งจริงๆแล้วกระแสเงินสดที่เข้ามานั้นเราควรที่จะเก็บไว้บางส่วนเผื่อว่าที่ดินหรือคอนโดที่เราปล่อยเช่านั้นผู้เช่าบอกเลิกเช่าอย่างกระทันหัน เราจะได้มีเงินบางส่วนไว้ชำระดอกเบี้ยและเงินต้นจากการที่เรากู้เงินธนาคารมา ดังนั้นกระแสเงินสดจึงจำเป็นอย่างยิ่งในการลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ เรื่องภาษีต้องระวัง ถึงแม้ว่าการที่เราถือครองสินทรัพย์อยู่จะสามารถนำดอกเบี้ยเงินกู้มาลดหย่อนภาษีได้ แต่ถ้าเราถือครองไม่ถึงหนึ่งปีหรือซื้อมาเพื่อขายทำกำไรก็อาจจะต้องจ่ายภาษีธุรกิจเฉพาะด้วย ดังนั้นก็ต้องมีการเตรียมเรื่องของภาษีไว้ด้วย เพราะเป็นค่าใช้จ่ายที่มองข้ามไม่ได้ทีเดียว ถึงแม้ว่าเราจะมีทำเลที่เป็นต่อ แต่หากไม่เข้าใจหรือไม่มองให้รอบด้านถึงสิ่งที่กำลังจะลงทุนแล้วล่ะก็ อาจทำให้เราขาดทุนหรือทำกำไรได้น้อยยกว่าที่ควรก็เป็นได้